สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมยาซีนคนต่อนกนะครับ พา พี่น้องนะครับมาต่อนกแถวแถวในบางนะครับ หมาย ในบางใบไม้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเนินดินนะครับเนินดิน ที่เจ้าของก็น่าจะถมเอาไว้นะครับ มีบ้านอยู่นะครับตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทางนี้เป็นถนนนะครับผม นี่ครับ มีนก หลายตัวนะครับพี่น้องครับนี่นั่งอยู่สายไฟนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ หมายนะครับ วันนี้ก็มาสายแล้วนะครับพี่น้องครับ จะมาตามตัวนี้นะครับหมายตรงนี้นะครับที่ผมเคยมาตั้ง เจ้ามดดำนะครับพี่น้องครับ วันก่อนผมตั้งเจ้ามดดำตรงนี้นะครับพี่น้องครับนี่แถวแถว ต้นไม้นี่นะครับ มีนกมาสู้นะครับวันนั้นนะครับมีนกมาสู้ นะครับแต่ว่า สู้ๆกันนะครับยังไม่ได้ตันติดครุนนะครับ ยังไม่ทันติดครุนมันมีนกกระปูดนะครับบิน บินตัดมาจากทางนี้นะครับ ลงเฉียวนะครับเฉียวโฉบ เข้าไปในพุ่มนั่นนะครับแล้วก็นกป่าทั้งนกป่าทั้งนกตอนะครับวันนั้นก็ บินกระจายเลยนะครับวันนั้นนะครับ แล้วก็วันหลังวันหลังก็พาเจ้า ซูเปอร์คิงนะครับ เจ้าซูเปอร์คิง มาลงแถวๆนี้นะครับ เนี่ยครับ แถวๆหญ้าตรงนี้นะครับ เขามีนกมาสู้นะครับพี่น้องครับลงมาจากต้นมะพร้าวนู่นนะครับ แล้วก็ลงมาจากสายไฟนี่นะครับหลายตัวนะครับวันนั้นสองสามตัวนะครับ มาเดิน มาสู้กับเจ้าซูเปอร์คิงนะครับ แต่ว่า ไม่ติดครุนนะครับวันนั้นนะไม่ติดครุนสักตัวเลยนะครับพี่น้องครับ ผมผมเองก็งงมากแปลกมากว่าหมายนี้มันมีอาถรรพ์หรือเปล่านะครับก็นั่นก็ลงคลิปไปให้พี่น้องได้ชมนะครับ มาเดินจนครุนนี่ล้มครุนนี่ รูด แต่ว่าไม่มีตัวไหนติดนะครับวันนั้นนะครับสามตัวนะครับลงมาหาเจ้าซูเปอร์คิงนะครับ เนี่ยครับผมตั้งตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เลยมาลองมามาแก้มือดูนะครับพี่น้องครับลองมาแก้มือดู มาพาเจ้ามดแดงมานะครับพาเจ้ามดแดงมาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเจ้ามดแดงนะครับแถวแถว ต้นไม้แต่แถวริมป่านู้นนะครับพี่น้องครับแถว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 นั้นนะครับ ก็ มาตามดูกับผมนะครับ ว่าเจ้ามดแดงจะเก็บเชลย ตัวนี้ได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะมีตัวใหม่มาหรือเปล่านะครับ ครับพี่น้องครับ ว่าจะเก็บเจ้ามดแดงก่อนนะครับแต่ว่า เจ้ามดแดงผลนะครับแล้วก็ หลักหลุดนะครับ แล้วก็นกเฉลยก็ บินจน ตะกั่วขาดนะครับพี่น้องครับนี่ ตะกั่วขาดไปเลยนะครับ ก็เลยต้องไปเก็บนกก่อน เก็บเฉลยก่อนนะครับบินดีไปติดต้นไม้นะครับพี่น้องครับ โอเคครับมดแดงก็ทำได้นะครับ พี่น้องครับ แล้ว เจ้ามดแดงก็ทำได้นะครับพี่น้องครับ กับนกป่าดุดันนะครับตัวนี้ครับ ตีตะเลยมาจากไกลนะครับพี่น้องครับแล้วมานั่ง แล้วก็ลงหาเจ้ามดแดงนะครับลง ไกลๆนู้นแล้วเดินเข้ามานะครับ ลายสวยมากนะครับพี่น้องครับนี่ดุดันด้วยนะครับ แล้วก็ พาลูกตุ้มผมขาดเลยนะครับลูกตะกั่วที่ทวง ครุนขาดนะครับพี่น้องครับ แล้วพาบินไปติดต้นไม้นะครับดีนะครับที่ไปติดต้นไม้อยู่นะครับ พาบินไปตั้งครุนเลยนะครับผม ก็ครุนซิ่งรุ่นแม่สายโม้นะครับพี่น้องครับนี่นะครับ ติดนิ้วเดียวนะครับพี่น้องครับติดนิ้วเดียวแต่ไม่หลุดนะครับติดอยู่นานนักนะครับ ติดนิ้วเดียวแล้วก็พาครุน บินจนตะกั่วขาดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงไหนนะครับพี่น้องครับมันมีหลายตัวนะครับมานั่งต้นมะพร้าวนี่นู่นนั่งนั่งตวงนะครับแล้วก็สายไฟนู่น นะครับ หมายตรงนี้เป็นหมายที่ ผมเคยพาเจ้ามดดำเจ้าซุปเปอร์คิงนะครับ เจ้าโชคดีมาต่อนะครับพี่น้องครับแต่ว่า วันก่อนที่เจ้ามดดำที่ว่ามันมีนก พอนกมาสู้กันแล้วก็มีนกอ่า นกกระปูดนะครับบินมาเฉียว บินหนีไปทั้ง นกต่อ ทั้งนกต่อทั้งนกเช็ดนกป่านะครับบินหนีหมดนะครับวันนั้นนะครับ แล้วก็วันหลังผมพาเจ้าซูเปอร์คิงมานะครับวันหลังพาเจ้าซูเปอร์คิงมาแล้วก็ มันมาเดินนะครับมาเดินครุน ครุนผมยี่สิบกว่าหลักนะครับ ไม่มีติดสักหลักเดียวเลยนะครับวันนั้นนะครับ เดินจน เดินอยู่นานผมว่ามัน มันมีอะไรสักอย่างนะครับมันไม่ติดเลยนะครับวันนั้นนะเดิน ย่ำไปย่ำมาครุนผมรูดไม่ติด นกสักตัวนะครับ วันนี้ผมเลยปลาเจ้ามดแดงมาแก้มือดูนะครับพี่น้องครับ ก็สำเร็จนะครับจับเจ้าตัวนี้ได้นะครับเกือบไปอีกนะครับเกือบไม่ได้อีกนะครับตะกั่วหลุดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาตะกั่วก่อนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับนกป่า สนับปีกสวยนะครับพี่น้องครับ นะครับลายคอก็สูงสวยนะครับลายคอสูงตัวนี้น่าจะเป็นนกตัวสองกุกนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับน่าจะเป็นสองกุก นะครับ นี่ครับ ดูแข้งกันนะครับนี่ นี่ครับติดนิ้วเดียวนะครับนิ้วเดียวนิ้วก้อยนะครับนิ้ว นิ้วนิ้วนางนะครับนี่ แข้งสั้นสวยๆนะครับพี่น้องครับ โอเคนะครับกับหมายในบางวันนี้นะครับ หมายในบางเช่นเคยนะครับกับเจ้า มดแดงนะครับก็ได้เฉลยให้พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ ยาซีนคนต่อนกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ